ทุกคนสวัสดีค่ะ คืนนี้แม่ก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะลูกทุกคนเนาะ ก็ค่อยเจอกันพรุ่งนี้นะคะ มันก็เหมือนที่พูดนั่นแหละ เขาบอกว่า อุ๊ย ทำไมคนดูน้อยจัง <laughs> ปีหน้าจะถึง 5 คนไหมนะ เขาบอก อาจารย์ คนจะดูน้อย คนจะดูเยอะ แต่พวกเขาก็เต็มใจมาจ้ะ อย่างน้อยพวกเขาไม่ได้มาหาผลประโยชน์แน่นอน เขามาเพื่อให้ จะมา 2 มา 10 มา 20 30 หรืออนาคตอาจจะมาเป็นล้านก็ได้นะ อย่าเพิ่งดูถูกคนให้มากนะ การที่เขามาให้เนี่ย มา 1 ก็มีคุณค่า 2 ก็มีคุณค่า 3 ก็มีคุณค่า 4 ก็มีคุณค่า 5 ก็มีคุณค่า มีคุณค่าตั้งแต่ 1 คนแล้วนะจ๊ะ แต่บางกลุ่มบางคนเนี่ย ต้องเลีย ถ้าไม่เลีย <laughs> อยู่ไม่ได้ค่ะ แต่ฝั่งดิฉันเดียนเนี่ยนะ <laughs> โกรเนี่ยไม่ต้องเลียจ้ะ มาฟังอย่างเดียว มักกับเบิ้งบ่มักกับบ่เป็นหยัง เพราะพวกเขาไม่ได้มากอบโกยไง เขาไม่ได้มาดูเพราะหวังผลประโยชน์ เขามาเพื่อให้ มาเพื่อเป็นกำลังใจ มาเพราะชอบ เป็นการส่วนตัว และพวกเขาก็เห็นใจ เหมือนช่องแม่หญิง ช่องฟ้าใส ช่องลูกแม่พวกเนี้ย คือก็มีการเห็นอกเห็นใจกัน เพราะเดินทางมา 2 ปีแล้ว ถามว่า 2 ปีเนี่ยเสียอะไรไป ถ้ามองเรื่องมันต้องมองเป็นสองมุมนะทุกคนนะถ้ามองเรื่องแบบ เรารักใครสักคน เราไม่ได้เสียอะไรหรอก เราแค่ทำหน้าที่ดีเกินไปนะจ๊ะ แต่ถ้ามองว่า ต้องมาด่ามาปกป้องอะไรใครยังไง ไอ้ตรงนี้คือถูกหลอกจ้ะ ถูกหลอก มีแค่นี้ค่ะ เหตุผลมีสองอย่างแค่นั้นเอง ถูกหลอก แต่อีกฝ่ายหนึ่งเหมือนแม่หญิงเหมือนลูกแม็กลูกวาไสเนี่ย พวกเราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง ก็เลยปกป้อง รวมทั้ง FC ของแม่ด้วย พวกเขาก็โดนหลอกแม่หญิงก็โดนหลอก คือแม่หญิงเป็นหัวหน้าที่ทำให้ลูกๆโดนหลอกไปด้วย อันนี้ก็เรื่องจริงนะคะ แต่ถามว่าทำไมคนดูน้อยจัง มันคนดูน้อยอยู่แล้ว เพราะคนที่มาดูส่วนมากก็เป็น FC ของน้องคนหนึ่ง คือเป็น FC ของน้องน่ะ ทีนี้พอเขาไม่ให้กูพูดถึงเนี่ย <laughs> มันก็เลย ใครจะมาดูเราอ่ะ ก็มีส่วนน้อย อันนี้ก็ยอมรับอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องแม่หญิง คนดูก็ไม่ถึง100นะ <laughs> วันนี้ทั้งวันก็แทบจะไม่40-50นี่ก็บุญถ่วมหัวแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก อันนั้นมันถามว่า คิดอะไรมากไหม ถ้าเป็นแต่ก่อนอาจจะคิด เพราะแต่ก่อนมันยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็เลยเฉยๆจ้ะ แล้วแต่ ก็แล้วแต่ <laughs> นะ มันก็ดีเหมือนกัน เหมือนสวรรค์คัดคน สวรรค์ท่านคัดคนว่า สุดท้ายแล้วมีกี่คนที่รักเรา มีกี่คนที่ชอบตัวตนการนำเสนอของแม่หญิง โดยที่ไม่ต้องไปเอ่ยถึงใครก็ได้ แต่คนก็มาดูแม่ แต่ถ้าบอกว่าพวกเราเกาะกระแสโน่นนี่นั่น ไปทบทวนดีๆ แม่หญิงไม่ได้เอาหน้าเอาตาเขามาขึ้นนะ เอ่ยชื่อเฉยๆนี่แหละ แต่ว่าก็ขอบคุณที่เข้ามาดู ถ้าบอกพูดกันจริงๆเกาะกันจริงก็คือคนที่พูดน่ะ คือเกาะแล้วก็หลายๆช่องนะคือเกาะกันทั้งนั้นน่ะ ลองไม่เอาหน้าน้องคนนั้นมาขึ้นก็มีคนดูพวกมันไหมก็ไม่มี เหมือนกันค่ะ แต่บังเอิญพวกเขาแบบไม่ได้ถูกสั่งห้ามไง อันนี้พูดตรงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้แซะ แต่เปรียบเปยให้ฟัง ลองพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอาภาพเข้ามา ก็ไม่มีคนดูเหมือนกัน ก็ต้องยอมรับ มันช่องแม่หญิงพอไม่ได้พูดถึงขนาดแม่หญิงไม่ได้เอาหน้าเอาตาเข้ามานะ ก็ยังถามว่ากระทบไหมมันก็กระทบนั่นแหละ อันนี้พูดกันแบบตรงๆแฟร์ๆไม่ต้องตอแหลไม่ต้องสร้างภาพ ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ไม่ต้องมาอึมครึมอยู่ คนมัน มีทิศทางของเขา แต่แม่หญิงอะนับคนที่อยู่ ไม่ได้นับคนที่ไป เนาะ 5 คน 10 คน 20 คน 30 คน มันก็ภูมิใจ เพราะพวกเขารักแม่หญิงจริงๆ ทั้งที่ว่ารักอีกคนนึง แต่ไม่ได้พูดถึงคนนั้นแล้ว เขาก็ยังมีน้ำใจมาดูแม่หญิง อันนี้คือถือว่ารักแท้ พวกเขามาเพื่อให้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก บ่ต้องห่วงเด้อ คนสิเบิ่ง 20 คน 5 คนก็บ่ต้องยากนำทุกข่อยดอก อยู่ได้อยู่จ้ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเราเป็นผู้ให้นะคะ <laughs> เนาะ ที่ผ่านมาเป็นผู้ให้ค่ะ ไม่ใช่เป็นผู้รับ เป็นผู้ให้ค่ะ ให้ความ ให้มาลัย ให้การปกป้อง คือด่าแทนน่ะ ด่ากันตะพึดตะพือเนี่ยนะ อันนี้ก็คือให้ จะมองว่าให้ความปลอดภัยก็ได้ เพราะว่าเวลาคนด่า เวลาโน่นนี่นั่น อ้าว แม่หญิงพูดอยู่อย่างนี้ก็จริง แต่ลูกๆ FC อ่ะ เขาไปถึงหมดนะ เขาไปเคลียร์พื้นที่หมดเลยนะ อย่าคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นนะ พวกเขาพอมีใครด่าใครอะไร เขาไปถึงพื้นที่นะ เขาไปดูนะ เขาไปเคลียร์พื้นที่นะ ว่าใครจะยังไง ยังไง ยังไง นั่นแหละ ให้ความปลอดภัย แสดง เปิดหน้าออกมา เพื่อปกป้องใครสักคน แต่นั่นล่ะ มันถึงเวลา มันถึงเวลาต้องแยกจากกัน เราถูกแยก เพราะใครบางคนอีก เพราะใครบางคนสั่งให้แยก เราก็แยก แต่ทีนี้ทำไมต้องพูดถึงไม่จบไม่สิ้น เพราะเฮาบ่เว้า มันก็เข้ามาพูด พอมันเข้ามาพูดว่า โอ๊ย คนดูเยอะจัง ปีหน้าจะเหลือถึง 5 คนไหมเนาะ มันก็มีกลุ่มไหนล่ะ ที่มีปัญหา ก็มีแต่กลุ่มนั้น แค่นั้นเอง และจะให้มองว่าใครเป็นคนพูด คนของใคร มันก็ต้องพูดกันไปแบบนี้ มันก็ไม่จบไปสิ้นเนี่ยค่ะ เพราะเฮาอยู่ซื่อกับเขามาแซะ มันเป็นอย่างนี้ แซะทำไม คนดูแค่หลักแสน เอ้ย ผู้ติดตามหลักแสน แสนสองแสน คนมาดู 50 คนนี่ก็บุญท่วมหัวแล้วจ้ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้อาศัย เขาเรียก ไม่ได้ยืมจมูกเขาหายใจ หายใจด้วยตัวเองมานานแล้ว เพราะนั้น จะอยู่ตรงนั้นหรือจะถอยออกมา ก็ยังมีลมหายใจเหมือนเดิม เพราะบ่ได้อาศัยเพิ่นหายใจเด้อ เราคือผู้ไปต่อลมหายใจมากกว่า นะจ๊ะ จ๊ะ สะ สะ สวัสดีค่ะ ฝันดีลูกแม่ทุกคนจ้ะ